สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนสงเปือยวิทยายนครับ
ค่ะ อาจารย์ชื่ออะไรคะ
มนตรีโชติจำรัดครับ
ค่ะ อาจารย์ดื่มกาแฟแม่มดไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย กี่กล่องแล้ว
ผมหมดไป 3-4 กล่องครับ
3-4 กล่องแล้วใช่ไหมคะ สุขภาพอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกผม เป็นความดัน
เป็น
160 กว่า
จ้ะ ค่ะ
165 ก็ไปหาหมอ เดือนที่แล้วก็ลดลงมาเหลือ 150
จ้ะ
ลดลงมานะครับ
ค่ะ
ก็เลย ตอนแรกก็ไม่เชื่
นะ ค่ะ
อว่ากาแฟอะไรจะมา ลดความดันมีแต่เพิ่ม
ค่ะ
พอดีผมก็เลยทดลองดูเพราะว่าผม
ค่ะ
เป็นคนรักษาสุขภาพก็เลยทดลองดู
ค่ะ
แล้วผลปรากฏว่ามันลดลงจริงๆ สุขภาพของเราก็ดีขึ้น
หลับสบายไหมคะ
หลับสบาย
ค่ะ รู้สึกว่าผิวพรรณจะดีขึ้นด้วยนะคะ อาจารย์ แล้วก็ ที่บอกว่าที่อาจารย์บอกว่าจริงๆแล้วไม่แน่ใจไม่เชื่อว่ากาแฟมันจะดีของเรานะคะ เราใส่ซูคราโลสแทนความหวาน แล้วก็ครีมเทียมเราไม่ได้ใส่ไขมันสัตว์ เราใส่โปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะทำให้ 0% คอเลสเตอรอลช่วยขับนะคะ ไขมันตามหลอดเลือดสุขภาพอาจารย์เลือดวิ่งไหล flow ดีนะคะ ความดันเลยลงนะคะ นี่ค่ะสารสกัด 22 อย่างคุณไม่ต้องไปสรรหานะคะ อาหารเสริมอะไรแล้วค่ะ จบที่กาแฟแม่มด ดื่มวันละ กี่แก้วคะ
ผมดื่มวันละ2 แก้ว
2 แก้วนะคะ ดื่มวันละ2 แก้วนะคะ สุขภาพจะดีนะคะ หายปวดข้อปวดเข่าแน่นอนค่ะ สายตาดีขึ้นไหมคะอาจารย์
สายตาก็ดีขึ้น
ค่ะเชิญชวนหน่อยค่ะ
ก็ คนที่ชอบดื่มกาแฟนะครับ
ค่ะ
ให้หันมาดื่มกาแฟแม่มดนะครับ
ค่ะ
แม่มดเพราะว่ากาแฟของเขาดีจริงๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค